สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับ Surada อีกแล้ว มาจ้ามากินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงอีกแล้วนี่ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำบักหุ่งใส่บักกอกจ้า <laughs> ว่าแม่นยามก็มีได้อค่ะบักกอก ผักมื้อนี้กะ ผักเฮาก็มีผัก ยอดผักแคดิบจ้าแล้วก็ ยอดผักไส้ดิบ อันมีแต่ของดิบๆผักบุ้งจ้าอ้ายเอามาฝากมานี่ อันนี้เจ้าของปลูกเองผักบุ้งน้อย อันนี้ อ้ายเก็บมัตนามาฝาก <laughs> เฮาก็มี ผัดหมี่โคราชจ้ะ ผัดหมี่โคราชแบบบ่ติดบ่เหนียวด้วยจ้ะมีสูตรให้ <laughs> ถ้าสูตรของเพิ่นมันสิเหนียวตุยๆติดกันเป็นก้อนค่ะอันนี้มีสูตรให้แบบ บ่ติดเป็นก้อนค่ะ มื้อนี้มีข้าวเหนียวใส่ละหาจกก่อน <laughs> ข้าวเหนียวบ่แหล่แล้วจ้ะมื้อนี้ <laughs> ข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวขาวค่ะวางโปะไว้นี่เลย <laughs> ข้านจกดู มาจ้า มาลงมือคุยกันเลย <laughs> มื้อนี้มีคนมากินนำเด้ออยู่ข้างๆ คุยเลยจ้ะ ตำบักกอกบักฮุ่งเฮิม แซ่บนัวแซ่บนัว จำเบะจำเบะ อุ้ย แค่แดงจ้ะ กินดิบไปเลย มาเด้อจ้าสายผักใส่ดิบมาเด้อ สายขม แซ่บเด้ แซ่บเลียมือ จำเบะ ข้าวเหนียวห่อนๆหัวกระหนึ่ง จ้ะ มีโคราช คำใหญ่ๆกันเลยจ้ะ มา ขอบคุณนะจ้าสำหรับ เจ้าของเม็ดดอกแคแดง แม่ยายปุณลภา เอาซื้อ ปลูกแล้วจ้าปลูกหลายแล้วทั้งแจกอายปลูกน้ำ ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับ เม็ดพันธุ์ <laughs> ดอกแคแดงเดี๋ยวก็ดอกแดงเต็มสวน มาค่ะ ได้ขากล่องไม้เฮ็ดบ่ทันได้เป็นปานใด เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มาค่ะ <laughs> มีโคราชคำบักเอฟเลย หูดใส่กันโลด จะมาตัวเว้ย ยังวันนะ กรุบกรุบ ผักบุ้งนะกรุบกรุบแล้ว เอาเบิดโลด อึบอึบ หูดเบิดเลย คำตุยตุยสิไปละ ตบท้ายด้วย <laughs> ขัวมีโคราช เอ๊ะ เห็นปะ ค่อยแซ่บ <laughs> โอ้ บำรุงสายตาจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ